แตนปุ๊บบอกว่าไงรู้ป่ะเดี๋ยวจะเอาตั๊กแตนไปทุกสาขาเลยว่าอย่างนั้นโอ้ เสียงปรบมือดังๆให้กับคุณนายทั้งสองท่านด้วยนะคะ ตายละดีใจยิ้มไม่หุบเลยขอบคุณมากๆเลย กับผลงานเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะที่รับใช้ไปก็คือเพลงรักได้ทั้งละคนเชื่อใจได้ จริงเปล่า อย่าคนละหลายๆครั้งนะมีใครแอบเจ้าชู้นั่งอยู่แถวนี้หรือเปล่าเอ่ยไม่มีนะวันนี้ตั๊กแตนกับแตนแบนเตรียมเพลงหลากหลายเพลงมาฝากกันนะคะสำหรับแฟนๆที่ ชื่นชอบเพลงไหนบอกได้แนะนำได้นะคะจดใส่เศษกระดาษขึ้นมาก็ได้นะถ้าเกิดตะโกนมาแล้วไม่ได้ยินนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีเศษกระดาษนะคะจดใส่แบงค์ร้อยเก่าๆมาก็รับนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปฟังเพลงช้าๆซึ้งๆเพลงที่แฟนๆให้การต้อนรับกับตั๊กแตนชลดามากที่สุดกันดีกว่าค่ะไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้นะคะ